ดวงการเงินของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจจากช่องพลังใจดูดวงนะครับในช่วงเมษายนนี้เป็นพลังงานแห่งความกตัญญูนะดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษากลับหาพ่อหาแม่ญาติพี่น้องของเราเพื่อเสริมสร้างความสุขเสริมสร้างพลังใจก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้คลิปการเงินนะครับเราก็จะมีไพ่น้องใหม่นะครับ2ชุดเลยนะครับอย่างที่เห็นอย่างโดดเด่นนะครับด้านหลังที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับจะเป็นไพ่ที่มีความหมายเกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นการที่เรามาเสริมในเรื่องของพลังงานนะครับจะดูคู่กับไพ่ยานโลกนะและไพ่เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับก็จะเป็นไพ่พักใจซึ่งทางทีมงานคุณเต้พลังใจและรวมถึงคุณเต้พลังใจด้วยนะร่วมกันสร้างไพ่พักใจนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะเสริมพลังงานในเรื่องของการกระทำต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในคลิปเดือนเมษายนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าเงินช่วงนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วโชคลาภของเราหรือโชคของเราเนี่ยจะโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับสิ่งที่เราควรที่ต้องระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินโชคลาภต้องระวังเรื่องอะไรนะ และสำคัญเลยนะครับเลขมงคลนะเลขมงคล Lucky Number จะเป็นเลขอะไรเสริมดวงในเลขตัวไหนและจะเสริมเราได้อย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับ
การเงินของคนเกิดพุธกลางวันจะเป็นอย่างไรนะครับเราดูในเรื่องของอดีตนะในเรื่องของการใช้ความคิดนะอดีตเจอในเรื่องของความคิดเจอในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินให้มันเป็นในทิศทางที่ดีมากที่สุดนะครับไปขึ้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ต่างๆให้มันเกิดผลสำเร็จในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการจัดการการเงินนะครับมันเป็นเรื่องหาช่องทางมากกว่าปัจจุบันหมายถึงว่าในเรื่องของสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับในสิ่งที่เราวางแผนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเข้ามาหาตัวเรานะในเรื่องของการขจัดปัญหาต่างๆไปควบคู่กันไปด้วยนะครับในเรื่องของการที่เราลงมือทำมันก็ต้องมีในเรื่องอุปสรรคบ้างแต่มันก็ยังพอที่จะผ่านพ้นไปได้ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งทางจิตใจของแต่ละบุคคลนะครับในเรื่องของอนาคตไพ่ขึ้นว่าในสิ่งที่เราผ่านและฟันฝ่ามาตั้งแต่ปัจจุบันนะถึงอนาคตเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปและเกิดผลสำเร็จได้ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะวางแผนแล้วก็วางกลยุทธ์ที่ดีในเรื่องของการกระทำต่างๆในเรื่องงานก็ดีในเรื่องสิ่งที่ทำก็ดีจะบังเกิดผลความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะด้านโชคล่ะนะครับโชคแบบไหนเราจะมีโชคแบบไหนบ้างนะครับในห้วงช่วงนี้นะจะส่งเสริมเรื่องการเงินเราอย่างไร ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของ การกระทำของตัวเราให้ขึ้นโชคมากับการกระทำของตัวเรานะครับเป็นในเรื่องของการที่เราสร้างโอกาสนะในเรื่องของการกระทำของตัวเราบังเกิดผล ในเรื่องของเงินทองในเรื่องของทรัพย์นะครับมันเหมือนมันเป็นการกระทำที่ส่งผลนะให้เราเนี่ยเกิดความปังเหมือนคิดอะไรได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จนะดังนั้นแล้วเนี่ยในห้วงช่วงนี้ เราจะมีโชคในเรื่องของการตัดสินใจนะครับยิ่งเราคิดได้เยอะโปรเจกต์เยอะแล้วลงมือทำเนี่ยจะเกิดความสำเร็จนะครับให้เป็น success เลยเกิดความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะมันจะมีการที่มันเกิดการต่อยอดและมีผู้คนมาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำสนับสนุนในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับเราดูซิว่าไอ้ช่องทางการเงินเนี่ยนะมันจะมาจากทางไหนได้บ้างนะครับช่องทางการเงินดูซิ เราจะดู2ทางนะครับในเรื่องของช่องทางการเงิน ในเรื่องของช่องทางการเงินนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการกระทำของตัวเราแล้วก็ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนตัวเราให้เกิดความสำเร็จ ในทิศทางที่ดีนะในเรื่องของการกระทำต่างๆหากเราคิดที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จแล้วก็เราต้องมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะครับในช่องทางแรกเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามีคนมา ให้คำแนะนำแล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ CEO เนี่ยหมายถึงหากเราทำงานเป็นพนักงานนะครับก็จะมีโอกาสได้รับในเรื่องของโอกาสต่างๆที่มากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยจะเป็นพลังงานที่มากับในเรื่องของผู้คนการเอานำสินค้าที่เราทำหรือว่าธุรกิจที่เราทำอยู่นำไป ในสื่อออนไลน์นะครับหรือว่าไปทำอะไรบางอย่างทำให้มีคนเห็นได้มากยิ่งขึ้นจะทำให้มันมีความปังในเรื่องของการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะดูสิ ช่องทางที่2ในเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้ถูกการส่งเสริมนะในเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของการต่อยอดการเงินของตัวเรามีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะแล้วเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ขึ้นว่าในสิ่งที่เราทำแล้วเราทำต่อสานต่อจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันมีการสานต่อในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะครับมันทำให้มันต่อยอดแล้วเกิดเงินเกิดทรัพย์มากยิ่งขึ้นแต่มันอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไพ่ขึ้นว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นจากการแก้ไขปัญหาและค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปเร่งรีบจนเกินไปในเรื่องของการเงินในเรื่องของการจัดการปัญหาที่มันยังคงมีอยู่ก็ค่อยๆแก้ไขค่อยๆจัดการทุกอย่างมันจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะควรระวังในเรื่องของการเงินนะครับเราควรระวังเรื่องอะไรบ้าง ในสิ่งที่เราจะต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของผู้คนนะที่เข้ามาดีลธุรกิจนะครับในเรื่องข้อตกลงต่างๆมันเสมือนว่าเขาจะมาช่วยเหลือเราแต่บางทีก็ประสงค์ร้ายในบางสิ่งบางอย่างอันนี้ต้องระวังเรื่องของผู้คนนะที่เข้ามาที่เราจะต้องมีการตรวจสอบหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนเรารู้จักสนิทกับเขาแค่ไหนนะไพ่ก็ว่าในช่วงนี้ถ้าทำธุรกิจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงินกับทองเนี่ยนะมันต้องหาคนที่เป็นเพื่อนที่แท้นะครับเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ไว้ใจได้อันนี้ต้องระวังเลยนะครับเรื่องของผู้คนที่อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองไปกับคนรอบข้างคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่เราไม่น่าไว้ใจนะครับก็ต้องคัดกรองคนให้ดีก็แล้วกันนะครับเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไร ในเรื่องของการเงินให้ดียิ่งขึ้นนะ โอเคเรามาดูซิว่าทำอย่างไรนะครับในเรื่องของการเงินเป็นการสร้างแรงดึงดูดที่ดีนะครับ ไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้มันเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราต้องนั่งทบทวนตัวเองเยอะๆนะครับในเรื่องของการที่เราจะปังในเรื่องของการเงินเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเรามีโชคในเรื่องของงานที่มันกำลังมีเข้ามาในเรื่องของเงินที่กำลังเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่การที่อะไรบางอย่างที่มาอย่างรวดเร็วเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีการคัดกรองไม่ได้มีการคิดก่อนทำก่อนมันมีการที่มาแล้วก็ทำมาแล้วก็ทำมันเลยทำให้เราไม่มีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองมากสักเท่าไหร่นะและมันทำให้เกิดความผิดพลาดการตัดสินใจต่างๆมันอาจจะ ไม่ได้ไปคัดกรองแบบเต็มร้อยและเจอผู้คนบางครั้งมาคุยมาดิวทำให้รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขและไว้ใจคนได้ง่ายๆอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะมันต้องเกิดจากการที่เราต้องมีการพักตัวเองสักวันหนึ่งแล้วก็นั่งทบทวนว่าเฮ้ยสิ่งไหนเกิดขึ้นกับเราบ้างและเราควรที่จะไปต่ออย่างไรจัดการอย่างไรกับสิ่งที่มันเป็นมามันเป็นไปณปัจจุบันนะมันทำให้เราต้องค่อยๆศึกษากับสิ่งที่เป็นไปแต่อย่าศึกษานานจนเกินควรนะศึกษาให้มันรู้ความและเราเดินหน้าต่อทำต่อในสิ่งที่เป็นณปัจจุบันนะครับดูซิว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสโชคต่างๆเนี่ยมันก็มีการเสริมพลังงานที่ดีนะในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นเป็นนางกวักหมายถึงว่าถ้าหากคุณทำเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับการมีบริษัทมีอะไรต่างๆถ้ามีเกี่ยวกับการบูชาเกี่ยวกับนางกวักนะการที่เรียกโชคเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะเอาไว้ในบริษัทของเราร้านค้าของเราก็จะเป็นการเสริมเงินเสริมทรัพย์ของตัวเราเสริมโชคลาภตัวเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงการทำบุญ การให้ทานนะครับเพื่อส่งเสริมหรืออุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาของตัวเราเป็นการเสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวเราให้มีความปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของทรัพย์ก็ดีก็จะช่วยทำให้ในเรื่องต่างๆมันมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการกระทำของตัวเราก็ต้องทำให้ดีนะครับในเรื่องของการจัดการปัญหาแล้วก็ดูในเรื่องของสิ่งที่เป็นอย่าให้เกิดรอยรั่วในเรื่องของการเงินจนเกินไปก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับในเรื่องของการเงิน สำหรับไพ่เตือนนะดูซิเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งที่เป็นนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเรานะบางอย่างเราอย่าไปยอมแพ้ในสิ่งที่เป็นนะครับในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นมากน้อยแค่ไหนไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยมาช่วยเหลือตัวเรานะครับแล้วก็ขึ้นเป็นภาพในเรื่องของการที่มันมีการได้รับความสนับสนุนนะแล้วก็การที่เราลงมือทำลุยอย่างเต็มที่มันทำให้เราขจัดปัญหาต่างๆนานาด้วยความรู้ด้วยความสามารถของตัวเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% โอกาสต่างๆมานาเนี่ยมันมีเข้ามาแต่เราต้องทำหน้าที่ทำในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆให้ดีที่สุดในเรื่องปัญหาการเงินต่างๆมันจะค่อยๆถูกการแก้ไขปัญหาทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับเลขมงคลของเราจะเป็นอะไรนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คุณเต้พลังใจจะได้เป็นพลังใจซึ่งกันและกันและฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของการเงินนะครับ
เลขมงคลของคนเกิดพุธกลางวันดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข3เลข1แล้วก็ขึ้นเป็นเลข2เลข9นะครับเลข2เลข9เลข3เลข1เป็นเลขที่เสริมในเรื่องของโชคลาภนะครับเงินทองเงินตานะครับแล้วก็เป็นเลขในการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆให้พ้นภัยในเรื่องต่างๆที่เรายังกังวลอยู่นะครับแล้วเมื่อเรามีเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบของเรานะครับจดใส่กระดาษนะครับเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้หรือทำวอลเปเปอร์เอาไว้ในโทรศัพท์หรือหลังโทรศัพท์ของเราก็ได้ด้วยเช่นกันในทุกสิ่งทุกอย่างเลขเหล่านี้จะช่วยเสริมในเรื่องการเงินและปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนานาให้พ้น จากตัวเราไปได้นะครับเป็นพลังใจให้